รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ การหาเวลาคุณภาพทำกิจกรรมร่วมกับลูกบ่อยๆ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ในการส่งเสริมให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพค่ะ สำหรับเนื้อหารายการ ModernMom วันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเอาใจคนที่รักสุขภาพที่ชอบทานผักมากๆค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง งั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นำผักมาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะพริกหยวกนี่จะอร่อยเป็นพิเศษนะคะ เมื่อได้ผ่านการอบ
น้องอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราไม่แนะนำให้เช็ดตัวแล้วทิ้งไว้นานนะครับ
ปั๊มปั๊มไปเถอะสักสองสามที
แม่เก่งจังเลยอะครับแม่รู้ได้ไงครับเนี่ย
ไม่ไม่ถึงนาทีอะ
ค่ะ
ปุ๊บเลือดออกแล้วลูกก็ร้องจากลั่นบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในกรณีที่คุณแม่เนี่ยกินมังสวิรัติแบบ ยาวเลย
เลยใช่
ยาวเลยเป็นปีเลยอย่างเงี้ยนะอันนี้จะไม่ดีเท่าไหร่
ช่วงเมนูหน้าหม่ำ สนับสนุนโดย Electrolux
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าอาหารแต่ละมื้อของเราทุกวันนี้จะมีปริมาณผักลดน้อยลงทุกทีเลยนะคะหรือถ้ามีก็จะผ่านการแปรรูปจนสารอาหารแทบจะไม่เหลือค่ะสำหรับเด็กๆนี้สำคัญนะคะเพราะถ้าเกิดขาดสารอาหารก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตค่ะเมนูนี้มีชื่อว่าผักอบน้ำผึ้งค่ะก่อนที่เราจะไปเตรียมในเรื่องของส่วนประกอบนะคะซินดี้ขอไปอุ่นเตาอบก่อนนะคะเตาอบไอน้ำของเราจึ๊บ ผักของเราก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะซินดี้เลือกวันนี้ก็จะมีมันฝรั่งแครอทบรอกโคลีพริกหยวกแดง ข้าวโพดอ่อนแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็นำผักมาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะพริกหยวกนี่จะอร่อยเป็นพิเศษนะคะเมื่อได้ผ่านการอบ ผักยิ่งหลากหลายสีก็จะได้สารอาหารที่หลากหลายเหมือนกันนะคะทั้งในเรื่องของวิตามินแล้วก็ เบต้าแคโรทีนหรือว่าถ้าเป็น ผักสีแดงก็จะมีเป็นไลโคพีนนะคะคราวนี้เราก็ผสมผักทั้งหมดที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ บรอกโคลี แครอท สุดท้ายก็มันฝรั่ง ทีนี้นะคะเราก็จะนำน้ำมันรำข้าว น้ำผึ้ง ทีนี้เราก็จะคลุกให้เข้ากัน ให้น้ำผึ้งแล้วก็น้ำมันเนี่ยเคลือบผัก เท่าๆกันนะคะ เอาละค่ะ พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วค่ะ เอาละค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ นี่ ผักอบน้ำผึ้งของเรา หอมน่าทานจริงๆเลยนะคะ นี่ ชิม อืม ผักจะไม่ถึงกับเละมากซึ่งจะดีมากๆเลยนะคะเพราะถือว่ายังมีสารอาหารครบถ้วนอยู่นะคะและพอมีน้ำผึ้งผสมเข้าไปในน้ำมันนะคะแล้วก็นำไปอบมันก็จะมีความหวานควบคู่ไปด้วยต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะจะทานเป็น ทานกับข้าวก็ได้หรือว่าเป็น side dish กับอาหารหรือจะเป็นออเดิร์ฟก่อนที่จะทานอาหารหลักก็ได้ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspiration ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็อุปกรณ์ในการถ่ายทำรายการค่ะ สำหรับช่วงต่อไปค่ะไปพบกับช่วงสาระจานโปรดวันนี้คุณหมออ้อมจะมาแนะนำเรื่องของสารอาหารที่มีอยู่ในหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
ช่วง สาระจานโปรด สนับสนุนโดย Nutoprek Oligo Plus
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระจานโปรดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมนูที่คุณซินดี้นำเสนอ นั่นก็คือเมนูผักอบน้ำผึ้งนะคะ สร้างความหลากหลายค่ะสำหรับคนที่ชอบกินผักนะคะ สามารถที่จะเอาไปนอกจากทอดแล้วนึ่งแล้วผัดแล้วเอาไปอบกับน้ำผึ้งนะคะ ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงละค่ะ ผักหลายชนิดในจานนั้นนะคะ มีอยู่หนึ่งอย่างค่ะที่หมออ้อมอยากจะพูดในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะมีคุณประโยชน์หลากหลายมากเลยค่ะ นอกเหนือจากมีโปรตีนแล้วนะคะ ก็ยังมีโฟเลตค่ะสำคัญต่อสมองโดยเฉพาะเด็กในครรภ์นะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีซิงค์นะคะ ช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะ นอกเหนือจากนี้อีกก็ยังมีสารที่ชื่อว่ากลูตาไทโอนค่ะ กลูตาไทโอนในหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นกลูตาไทโอนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญคือก็สามารถช่วยยับยั้งและก็ป้องกันการเกิดความเสี่ยงต่อมะเร็งได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ มีน้ำตาลตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อโอลิโกฟรุกโตสนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารดีๆนะคะของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ และที่สำคัญก็คือขับถ่ายคล่องด้วยค่ะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะคะนำมาทำอาหารได้หลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุปสำหรับเด็กนะคะ หรือเอามาผัดนะคะ เอามาชุบแป้งทอดก็ได้นะคะ หรือเอาไปเป็นเครื่องเคียงนะคะ ที่กินคู่กับอาหารยุโรปในหลายๆจานเลยทีเดียวค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ การเลือกหน่อไม้ฝรั่งเราจะดูได้อย่างไรว่าสด นั่นก็คือลำต้นตั้งตรงอวบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปนานๆเนี่ยลำต้นน้ำเนี่ยจะหายไปนะคะ ก็จะดูต้นเหี่ยวๆได้ค่ะ
ช่วงหกขวบแรก ร่างกายและสมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คุณแม่สามารถให้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารมื้อหลัก เพื่อลูกน้อยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมวัยค่ะ
ในช่วงที่ลูกน้อยมีอาการผิวแห้ง คุณแม่อาจจะใช้วิธีดูแลโดยการลดจากการอาบน้ำสองครั้งเหลือสักครั้งเดียว แล้วก็ดูแลรักษาผิวในการทาโลชั่นหรือครีมนะคะ แต่ก็ต้องดูแลพิเศษหน่อยนะคะ เพราะลูกน้อยมีผิวที่บอบบาง ถ้าคุณแม่ไม่มั่นใจก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดค่ะสำหรับช่วงต่อไปเป็นช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยไปพบกันเลยค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร
มาครับเดลตันเลือกเสื้อกันครับลูกใส่ตัวไหนดีนะตัวนี้ดีไหม อ่ะตัวนี้เล็กเนาะเราใส่ตัวนี้ดีกว่านะลูกเนาะใส่ตัวนี้นะครับ คุณแม่เจี๊ยบกับน้องเดลตันค่ะ ในช่วงที่อากาศเช้าๆแบบนี้คุณแม่กลัวว่าผิวน้องเดลตันจะแห้งลงอะค่ะอย่าว่าแต่เจ้าตัวเล็กเลยค่ะขนาดผิวของคุณแม่ก็ยังแห้งลงนับประสาอะไรกับผิวบอบบางของเจ้าตัวเล็กเลยอยากจะเรียนถามคุณหมอค่ะว่าคุณแม่ควรจะมีวิธีเอาใจใส่ดูแลผิวพรรณลูกน้อยเป็นพิเศษยังไงบ้างในช่วงที่อากาศเย็นลงนะคะ
ครับสวัสดีครับสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องลูกน้อยมีปัญหาผิวแห้งนะครับสิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำคือให้ดูว่าอุณหภูมิในห้องนอนของน้องหรือว่าห้องที่น้องอยู่เนี่ยอุณหภูมิเป็นห้องแอร์ที่เย็นจัดไหมเพราะว่าในห้องแอร์ที่เย็นจัดเนี่ยมักจะมี ความแห้งของอากาศเนี่ยมากกว่าสูงกว่าปกตินะครับก็ปรับอุณหภูมิอันดับแรกเลยนะฮะให้อยู่ในภาวะพอเหมาะนะครับที่น้องเขารู้สึกสบาย ในภาวะที่มีอากาศเย็นนะครับก็ใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นนะครับในภาวะที่มีอากาศที่ร้อนหน่อยก็ใส่เสื้อผ้าให้โล่งโปร่งสบายผิวจะได้ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากที่ น้องอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราไม่แนะนำให้เช็ดตัวแล้วทิ้งไว้นานนะครับพอเช็ดตัวปั๊บนะครับก็จะมีหยดน้ำเกาะอยู่ตามผิวน้องอยู่เนี่ยให้ทาโลชั่นนะครับพร้อมกับนวดเบาๆจะทำให้คงความชุ่มชื้นของผิวได้ เรื่องสุดท้ายเลยคือการดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับสำหรับลูกลูกน้อยเนี่ย การดื่มน้ำ รวมทั้งนมนะครับน้ำผลไม้แล้วน้ำเปล่านะครับถ้าน้องทานนมทานน้ำผลไม้ทานน้ำได้เพียงพอเนี่ยผิวมักจะไม่ค่อยแห้งนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาผิวแห้งมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะครับจะได้ดูว่ามีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเช่นอาจเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบนะครับจะทำให้ภาวะผิวแห้งของน้องเนี่ยถูกแก้ไขอย่างถูกต้องนะครับ
ช่วงที่อากาศเย็นลง ผิวของลูกน้อยมีอาการแห้งตึง ในช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ควรดูแลผิวพรรณของลูกน้อยมากเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้ผิวของเขาเป็นผิวที่นุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งตึง หรือเกิดอาการระคายเคืองที่ผิวได้ค่ะ และในช่วงอากาศร้อน คุณพ่อคุณแม่อาจป้องกันแสงแดดโดยการทามอยเจอไรเซอร์หรือครีมกันแดด เพื่อป้องกันแสงแดดที่จะมาทำร้ายผิวลูกน้อยได้ค่ะ เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจและใส่ใจกับผิวพรรณของลูกน้อย ไม่ว่าฤดูไหนผิวลูกก็จะปลอดภัยจากโรค และยังนุ่มนิ่มสดใสสมวัยอีกด้วยล่ะค่ะ ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง
คุณผู้ชมคะ มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กเล็กที่เราอาจจะมองข้ามได้นะคะ เช่น ให้ลูกเล่นกับของเล่นชิ้นเล็กที่สามารถเอาเข้าปากได้ทั้งชิ้น หรือว่าให้เขาเล่นในอ่างเพียงลำพัง บางทีเราอาจจะคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวคงไม่อันตรายมาก แต่จริงๆแล้วอันตรายมากๆเลยนะคะ บางกรณีก็ถึงแก่ชีวิตของลูกน้อยเลยนะคะ วันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราเคยมีประสบการณ์นะคะ ที่ครั้งหนึ่งเธอให้ลูกน้อยเล่นกับคอตตอนบัดจนทำให้แก้วหูทะลุค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปคุยกับเธอเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอนคะ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะวันนั้น
<laughs> ก็คือว่าน้องเล่น cotton bud อะค่ะคือตอนนั้นกำลังป้อนข้าว
ค่ะ อืม
แล้วช่วงที่หันไปตักข้าวเนี่ย cotton bud เนี่ยขึ้นมาเล่น
ค่ะ
แล้วก็เอาแหย่เข้าไปในหูพอเราหันมาอีกทีเนี่ยไม่ไม่ถึงนาทีอะ
อ่าฮะ ค่ะ
ปุ๊บเลือดออกแล้วลูกก็ร้องจากลั่นบ้านเนี่ยค่ะก็คือพาเขาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอตอนไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาก็ยังตรวจไม่ได้เนื่องจากเลือดอะมันเยอะมากแล้วแล้วมันลำบากตรงที่หูมันเป็นอะไรที่แบบมันมันคงลูกคงจะเจ็บมาก
ตอนนั้นลูกเอ่อน้องอายุเท่าไหร่คะ
เออประมาณขวบครึ่ง
โอ้ยยังเบบีอยู่เลยเพิ่งจะเริ่มเดิน่ต่อแตะ
ขวบครึ่งได้ใช ใช่ ก็ต้องแบบซับเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้องก็ร้องตลอดแล้วก็ดิ้น
ค่ะ ต้องเจ็บมากๆเลยโห
ต้องจับแล้วก็ใช่ใช่
แล้วแล้วรักษายังไงอะค่ะก็ต้อง
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยคือหมอเขาก็ดูดูให้แล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เลือดมันออกเยอะ
อือฮึ
หมอเขาก็ได้แค่ซับเลือดแล้วก็ให้ยาอ่า
มันเป็นบางๆใช่ไหม
แล้วพออีกวันหนึ่งหมอก็นัดนัดให้มาดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าไปตรวจดูปรากฏว่าแก้วหูคือมันทะลุแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่คือคุณหมอบอกบอกว่ามันในเคสเด็กอ่ะคือมันสามารถหายได้คือมันสามารถประสานกันได้อะค่ะ
ค่ะ อืมจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แต่ cotton bud บางทีสิ่งที่เรามองข้ามอะนะคะคือลูกคนแรก่ซินนี่เป็นผู้หญิงก็จะไม่ค่อยซนแต่คนที่สองสิคะเป็นผู้ชาย
ใช อ่า
<laughs> แล้วก็คือทุกอย่างเลยแม้กระทั่งพวกปลั๊กไฟที่คนแรกไม่เคยสนใจเลยคือ
อืม ต้องเก็บอ่า
อะไรก็ได้ต้องแหย่ต้องกดต้องหยิบต้องเข้าปาก
อืม ใช่อันตราย
ซึ่งแบบอันตรายมากๆแล้วเขาไวมากทีนี้ขอเสริมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับกรณีที่มี ลูกสองคนก็คือต่างวัยกัน
อ่ะ
อย่างเลล่าตอนนี้สี่ขวบ เขาจะเริ่มเล่นของเล่นที่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆ เช่นเลโก้ตัวต่อหรือว่าพวกยางลบการ์ตูนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเล่นเป็นที่เป็นทางแล้วก็เก็บของเล่นให้ดี เพราะว่าน้องเล็กมานี่คือเข้าปากใหญ่เลยค่ะยังไงก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับลูกน้อย
ค่ะ
อย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ทางรายการมีหนังสือจากสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊กส์มอบให้กับคุณแนนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงถัดไปเป็นช่วงละครสั้นชุดบ้านสุขใจ วันนี้นำเสนอเรื่องราวของคุณพ่อที่จะต้องทำภารกิจแทนคุณแม่ที่กำลังป่วย จะสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
ขั้นแรก ต้องเตรียมน้ำสองกะละมัง เอ้ยใช่ แล้วก็ต้องกดน้ำยาเฮ้ย ต้องกดเท่าไหร่กันเนี่ย
ปั๊มปั๊มไปเถอะสักสองสามที
แม่เก่งจังเลยอะครับแม่รู้ได้ไงครับเนี่ย อืมอ้าว โอเคตีฟองให้ขึ้นอ่ะ แล้วก็ต้องเริ่มจาก จุกนมก่อนใช่ล้างข้างนอกแล้วก็ข้างในอ่า แล้วก็ต้องให้ น้ำมันไหลผ่านใช่แล้ว ทำไมน้ำมันไม่ไหลผ่านนะเนี่ย เอ้ย
มาส่งมานี่แม่ล้างเอง
โอ้
แล้วทำไมไม่ไปดูแลเมียล่ะ กำลังป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อหลับกันไปสองคนแล้วล่ะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับคุณแม่ ก็ผมก็เลยต้องอาสาลงมาล้างขวดนมให้ครับ คราวที่แล้วเนี่ยมันเสียท่าไปหน่อยครับคราวนี้ผมก็เลยกะว่าจะต้องแก้มือนิดนึง
ดูสิเห็นมันจะยากตรงไหนเลย
เอาอย่างนั้นนะครับคุณแม่อืมแหม
อืมแต่ของอย่างนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์
ครับ อืม ครับผม เอ่อคุณแม่ครับอืมมันยังมีคราบอยู่เลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเอง <laughs> คือผมก็อยากจะบอกคุณแม่เหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่ผมโดน เมียบ่นมาเจ็ดครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ผมมีประสบการณ์มากขึ้นเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ไงครับ <coughs> เรียบร้อยจริงๆแล้วครับ
ช่วงท้องไม่ลับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงท้องไม่ลับไขทุกคำถามที่คุณแม่อยากรู้และก็ต้องรู้กับสูตินรีแพทย์อารมณ์ดีคุณหมออานนท์เรืองอุตมานนันท์สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาพูดเรื่องของการทานมังสวิรัติในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่หลายท่านก็ชอบทานเจหรือว่าทานมังสวิรัติจริงๆแล้วทานได้อย่างปลอดภัยไหมคะ
ครับ ใช่ ท้องอ่อนกินมังสวิรัตินี่คือยิ่งดีซ้ำไปเพราะว่าตอนนั้นต้องการพวกผัก พวกวิตามินบีพวกสารประกอบเกี่ยวกับการสร้างเซลล์ประสาทเยอะ
อ่า
คราวนี้ในกรณีที่เรากินมังสวิรัติเนี่ยถ้าเกิดว่ากินเป็นช่วงเวลาสั้นๆเจ็ดวันอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าร่างกายเรามี
ค่ะ
reserve มีโปรตีนมีสะสมตามแขนตามขาตามส่วนต่างๆเนี่ยที่เด็กสามารถดึงมาใช้ได้
อืม อืม
แต่ในกรณีที่คุณแม่เนี่ยกินมังสวิรัติแบบ ยาวเลย
เคร่งครัดเลยใช่
ยาวเลยเป็นปีเลยอย่างเงี้ยนะอันนี้จะไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะต้องเพิ่มเสริมอย่างบางอย่าง เพราะว่าคนที่กินพวกมังสวิรัติเนี่ยจะขาด บี สิบสอง
ใช่ค่ะ
บี สิบสอง เนี่ยพบในสัตว์เท่านั้นไม่พบในพืชนะ
อ่า
แล้วก็ขาดแคลเซียม
ค่ะ
ขาดพวกธาตุเหล็ก
ก็ต้องก็ต้องมีการเสริมด้วย
ต้องเสริม
วิตามินเหรอคะ
ที่สำคัญคือเวลาฝากท้องคุณหมอเนี่ยต้องบอกนะว่า
ค่ะ
คุณหมอขาหนูเป็นมังสวิรัติแท้ๆ คุณหมอต้องเพิ่มต้องบอกคนไข้เลยว่าคุณจะขาดอะไรบ้าง
ค่ะ
บี สิบสองแคลเซียมธาตุเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
ธาตุเหล็กจะเจอในพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดง
อืม
สัตว์เนื้อแดง แต่ว่าก็มีผักหลายๆอย่างนะที่มีกลิ่นฉุนๆหน่อยจะมีพวกธาตุเหล็กเยอะ
อืม
นะพวกผักโขมผักต้นขี้เหล็กอะไรเงี้ยนะก็มีผักธาตุเหล็กเยอะ
ผักโขม เขียวเขียวเขียวเข้มค่ะ
เขียวๆด้วยเขียวเข้มก็ได้ ก็คือว่ายังไงแล้วแต่ก็คือพยายามเน้นๆผักที่มันเข้มๆหน่อย
พวกอันนี้ก็ด้วยก็ดีค่ะพวกถั่วเอ่อเลนทิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะธัญพืชต่างๆใช่ไหมคะ
ธัญพืช เออ ก็ได้ก็ได้ครับคราวนี้แคลเซียมก็คือในกรณีที่ไม่ดื่มนมไม่ดื่มนมก็แคลเซียมก็พบในพวกถั่วได้ได้บ้างบ้างเหมือนกันนะถั่วได้บ้างเหมือนกันแต่ว่าในกรณีที่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยมันต้องการเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเด็กสร้างกระดูกใหม่ทั้งชุดนะทั้งชุดที่มีกระโหลกศีรษะมีแขนมีขาทั้งชุดที่กินถั่วเล็กถั่วน้อยบางทีไม่พอไม่ทันซึ่งบางทีต้องกินแคลเซียมเสริมแต่พูด
ค่ะ อืมน้ำเต้าหู้ มีไหมคะ
ได้
ได้
มีมีแคลเซียมสูงพอสมควร
คือจริงๆแล้วเด็กอะจริงๆแล้วเด็กสมบูรณ์แต่คนที่จะแย่คือแม่
แม่ใช่เพราะลูกจะดูดไปจนแม่ไม่เหลือเลยยังไงแล้วแต่ตอนตั้งครรภ์นะครับถ้าเกิดว่าเรากินไม่พอแล้วจะมีผลต่อลูกนะครับเราต้องเลือกให้ลูกแข็งแรงมากที่สุดเสมอ
ค่ะ
นั่นคือถ้าเราขาดโปรตีนขาดธาตุเหล็กขาดวิตามินบีอะไรแล้วแต่เนี่ยร่างกายแม่จะโชว์ออกมาว่าตะคริวกินเยอะมากแล้วหรือมีอะไรมากแล้วเนี่ยคืออาการที่บ่งบอกว่าเราไม่พอคือว่าเราต้องคำนึงถึงลูกในท้องเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ดีที่สุดก็บอกคุณหมอนะคะว่าเราเลือกที่จะทานแบบนี้ก็ให้คุณหมอได้
ครับ
support ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะใครที่มีคำถามที่อยากจะถามคุณหมอก็สามารถถามมาตาม Facebook ของรายการได้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะเชื่อไหมคะว่าคุณผู้หญิงสามารถมีประจำเดือนในช่วงตั้งครรภ์ได้อาการแบบนี้เป็นยังไงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาพบคำตอบกับคุณหมอได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ จริงหรือเปล่าใช่
หลังจากประกาศลั่นระฆังวิวาห์สายฟ้าแลบพร้อมๆกับข่าวดีที่ตั้งครรภ์ลูกน้อย ล่าสุดผู้ประกาศข่าวสาวอย่างคุณไก่มีสุขแจ้งมีสุข ได้มาขึ้นปกนิตยสาร ModernMom ฉบับเดือนมีนาคม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกเลยล่ะค่ะ ที่เธอได้ขึ้นปกนิตยสารในฐานะว่าที่คุณแม่มือใหม่เลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แค่เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำปกก็อยากติดตามความน่ารักของคุณแม่มือใหม่ท่านนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะ อดใจรอกันอีกแป๊บเดียวกับปกนิตยสาร ModernMom ฉบับเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้า ModernMom News จะมีอะไรมาอัปเดตต้องคอยติดตามค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อติชม หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์หรือว่าการดูแลลูกน้อยวัยแรกเกิดถึง หก เดือน ก็สามารถเขียนมาถามตาม Facebook ของรายการที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณโครงการ Delight ของพฤกษา Real Estate จำกัดมหาชนที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ